คุณสิงห์คุณช้างจะเลือกน้องเลยไหมคะ
มาม่าแหนมพูดเสียงหวานใส่ลูกค้าอีกสองคนที่เหลือชายหนุ่มผมเงินในตาสีเขียวก็พยักหน้าตอบรับ
ได้ค่ารอสักครู่นะคะ
มาม่าแหนมพูดตอบสิงห์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม
หนูไล่ดูแลคุณญาติดีๆนะลูก รู้ไหมวันนี้คุณญาติให้หนูหนึ่งพันดื่มเลยนะฮิฮิฮิ
น้ำเสียงของเธอดูพออกพอใจเป็นอย่างมากเพราะนั่นหมายถึงว่าเธอจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากด้วยเช่นกันพูดจบมาม่าแหนมก็เดินจากไป ไลนั่งมองดูมาม่าแหนมจากไปแล้วก็หันไปยิ้มอ่อนๆให้กับชายหนุ่มข้างๆเธอ
ชื่อญาติหรอคะ
ครับ
ญาติหันหน้ามาตอบไลสั้นๆด้วยท่าทางที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเขามีท่าทีสุขุมชุดสูทสีดำของเขาบวกกับท่าทางสงบของเขายิ่งทำให้ดูน่าเกรงขาม แต่ในเวลาเดียวกันกลับให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาดเหมือนกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่ดูนิ่งสงบ และสง่างามแต่ก็เหมือนจะสามารถเกิดพายุ หรือน้ำวนที่น่ากลัวสุดๆได้เสมอ
จากสีหน้าของเขาถ้าเดาไม่ผิด ตอนนั้นเขาดูเหมือนตั้งใจจะเข้ามาช่วยเราเพราะเห็นเราถูกลูกค้าทำร้ายสินะ เป็นคนดีจัง
ไลคิดในใจคนเดียวแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มเบาๆคนเดียว เมื่อรู้สึกว่าชายหนุ่มข้างๆกำลังจ้องมองตนที่พูดในใจคนเดียวอยู่ไลจึงพูดขึ้น
เออ ชื่ออะไรนะคะ
น้องไลมาถึงแล้วก็มาดื่มกันหน่อยเร็ว Welcome drink มา
ช่างชายหนุ่มชุดสูทสีขาวผมน้ำตาลข้างๆพูดขึ้นพร้อมกับเทเครื่องดื่มเต็มๆช็อตยื่นให้ไล ไลที่กำลังจะยื่นมือขึ้นไปรับอยู่ๆก็รู้สึกขนลุกซู่ เพราะสัมผัสได้ถึงสายตาพิฆาตของใครบางคน
ขอโทษครับเฮีย
ช้างพูดเบาๆด้วยท่าทางจริงจังพร้อมก้มหน้าแล้ว ดึงแขนที่ถือแก้วกลับคืนมา เพราะเขาหันไปเห็นสายตาของญาติที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ ไลหันไปมองทางญาติก็รับรู้ได้ถึงสถานการณ์ทันทีเธอยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้น
หนูกินได้ค่ะ
ไลยิ้มแล้วเอื้อมมือไปหยิบแก้วช็อตที่ช้างเทให้เมื่อครู่
Welcome drink นะคะ
ไลยื่นแก้วช็อตไปทางญาติเพื่อที่จะชนแก้วเขายิ้มออกมาเบาๆแล้วก็หยิบแก้วของเขาขึ้นมาชนกับไลเพื่อนทั้งสองของญาติก็ยื่นแก้วขึ้นมาชนเช่นกัน